ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งเช่นเคยนะครับกับช่องคมซ่าเลสซิ่งซาวนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด นะครับเดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ช่างคมจะมา พาทุกท่านรับชมเจ้าตัวแอม แอมจิ๋วบลูทูธอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ค่อนข้างอยากจะแนะนำเนาะ เป็นงานไทยด้วย เป็นงานที่ค่อนข้างจะถือว่าสุดยอดนะครับ คงนี้ไม่พ้นตัวนี้นะครับตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็น แอมจิ๋วครับ Modify งานไทย ถือว่าเป็นที่โมเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ว่าได้เลยนะครับ สามารถที่จะนำมา ใช้งานได้ โดยผ่านแบตเตอรี่นะครับหรือ ผ่าน switching ไฟบ้านนั่นเองครับได้ง่ายๆเลยนะครับผม ก็เจ้ารุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า JPS หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ เป็นระบบ Hi-Fi Audio เนาะ ซึ่งก็เป็นงาน ไทยทำนะครับประกอบโดยไทยนะครับแต่อะไรก็ ใช้งานของ งานคุณภาพนะครับผม ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวมาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับตามที่ท่านได้เห็นในวิดีโอเนาะอันนี้เป็นงานย้าย volume นะครับมันก็จะมีงานแบบไม่ย้าย volume เช่นกันนะครับงานไม่ย้าย volume ก็มีนะครับผมซึ่งหน้าตาเจ้าตัวงานไม่ย้าย volume เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ รอๆเลยนะไม่ย้าย volume นะครับเพื่อนๆอันนี้คือไม่ย้าย volume นะครับส่วนตัวที่ผมนำมารีวิวเนี่ยคืองานย้าย volume นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของสเปคกันก่อนเลยนะครับเรามาดูในส่วนของสเปคกันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ ชิปเนี่ยชิปขยายที่เขาใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นชิปของ ที พี เอ สามสองห้าห้า นะครับ ผมจะไล่ตาม Data Sheet เลยนะอันดับแรก ชิปจะเป็น ที พี เอ สามสองห้าห้า นะครับผมรุ่นใหม่เบสดีมากนะครับกำลังขับ ซ้าย ขวาสามร้อยวัตต์นะครับ กลางแหลมอยู่ที่สามร้อยวัตต์นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆโอเคนะครับ ในส่วนของอ่าซับวูเฟอร์อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับเพื่อนๆซับวูเฟอร์อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ วงจร pre เบสนะครับเป็นการออกแบบ อาออกแบบใหม่นะครับให้พลังเบสที่ดีกว่าแอมจิ๋วทั่วไป สองถึงสาม เท่าเลยนะครับผม ก็อยาก ยังไม่อยากไปเทียบกับแบรนด์ของที่เจ้าตลาดเนาะเดี๋ยวคุยในเรื่องของแอมตัวนี้ก่อนละกันนะครับ โดย เรื่องเบสเนี่ยดีกว่าแอมจิ๋วปกติทั่วไป สองถึงสาม เท่าเลยนะครับโดยที่วงจรเขาทำมาเรียบร้อยแล้วครับกำลังขับรวมนี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เนาะ ซ้ายอย่างที่บอกนะครับสามร้อย วัตต์ขวาสามร้อย วัตต์นะครับที่ สี่ โอห์มนะครับในส่วนของ sub bass นี่ต่อลงได้ที่ สอง โอห์มเลยนะครับ รองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบ โวลต์กันเลยทีเดียวนะครับกระแสที่ปล่อยเข้าก็แนะนำที่ สิบสอง แอมป์นะครับเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตัวเนี้ย ระยะห่างของ volume ถ้าเป็นแบบไม่ย้าย volume นะเพื่อนๆก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ center ถึง center นะครับก็ ที บี สองหนึ่ง ก็น่าจะเข้ากันได้นะแต่ถ้าใครอยาก อยากใส่เพจไหนก็ได้ให้ใช้เป็นแบบมี volume เออแบบย้าย volume ดีกว่านะครับเนาะ ซึ่ง ตัวเนี้ยใช้ op amp ของรุ่น เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะครับนี่ มาดูกัน ใช้ op amp ตัว เอ็น อี ถึง ห้าสามสอง ถือว่าใช้ op amp เบอร์คุณภาพสูงอย่างดีนะครับผมเนาะ แล้วก็ใช้ C Audio ของ Nichicon อย่างดีนะครับ C Audio ทั้งหมดเลยไม่ใช่ C แบบ เอส เอ็ม ดี นะใช้ใช้ C คุณภาพสูงนะครับเป็นเกรด Audio ทั้งหมดแล้วโดยเราไม่ต้องไปโมแล้วนะซื้อสำเร็จมาก็เป็นทรงนี้แบบนี้ได้แบบนี้ไปเลยนะครับผม ถือว่าโคตรดีนะโคตรดีเลยนะครับผม แล้วก็ Audio Gate จะมีในส่วนของ อตัว เอเลนาแล้วก็วิปป้าแล้วก็ Nichicon นะครับ L ขดลวด class D อย่างดี ใช้ของ class D เลยสำหรับ L ขดลวดนะครับ C ตัวนี้ใช้ของวิปมานะครับสีแดงนี่สวยงามมาก ส่วนครับ capacitor ตรงนี้ใช้เป็นโทนสีน้ำเงินของ ยี่ห้อตัวนี้มียี่ห้ออะไร ขอดูก่อนเนาะอันนี้ยี่ห้อ น่าจะของเอเลนานะครับผมเอลนาเนาะเอลนา C ให้มาสองตัวนะครับหกสิบห้า หกสิบสามโวลต์ สามพันสามร้อย ไมโครฟารัดนะครับ ใครจะใช้ห้าสิบโวลต์ หนึ่งหมื่น ไมโครฟารัดสองตัวก็ได้ก็ไป modify เพิ่มเอาเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไป modify เพิ่มเอาแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องชิปบลูทูธเนี่ยเขาให้ระบบ ห้าจุดสี่ มาแล้วเป็น แอล ดี เอ ซี แท้ ห้าจุดหนึ่ง แอล ดี ตัวนี้นี่นะครับ อ่าตัวนี้เนาะเป็นระบบ ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับสูงกว่าปกตินะครับถือว่ารองรับกำลังขับค่อนข้างไกลนะครับกองรองรับกำลังการเชื่อมต่อไกลนะครับเสถียรแล้วก็เสียงดีนะครับรับรายละเอียดได้ครบนะครับตัวนี้ถือว่าให้อุปกรณ์มาโคตรดีนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะเท่าที่เทียบกับแบรนด์ W W นะแบรนด์ W นะผมจะย่อๆไปแล้วกันเนาะ แบรนด์ W E นะครับ แล้วก็ตัวนี้ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแต่ตัวนี้จะไม่มี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อปีไม้ได้ผ่านสองช่องนี้ Output Input นะครับ นะครับ สัญญาณฝั่งนี้จะเป็น สัญญาณ out นะครับอันนี้สัญญาณ in นะครับปล่อยออกแล้วก็รับเข้านะครับผมแล้วก็สามารถที่จะต่อช่องซับแยกได้ เหมือนกันกับรุ่น วูอินะครับ วูอิเนาะต่อได้เหมือนกันนะครับใครต้องการเบสเยอะกว่านี้ก็ไปต่อได้เลยใครต้องการเชื่อม pre ไมค์ก็ต่อได้เลยโดยฟังก์ชันการทำงานของ pre ไมค์เนี่ยก็สามารถที่จะ โยกคันโยกตรงนี้ได้โยกมาด้านหน้าด้าน volume นะครับหนึ่ง สอง สามโยกมาทั้งสามตัวนะครับเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณ pre ไมค์นะครับแต่ถ้าใครไม่ใช้แล้วก็เอาไว้ตำแหน่ง ด้านบนฝั่งนี้นะครับเอาไว้ตำแหน่งด้านบนฝั่งนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบคลาส D นะครับกินไฟต่ำแล้วก็กำลังขับสูงนะครับให้เสียงกลางที่ชัดแจ๋วนะครับให้เสียงกลางที่ชัดนะครับแรง แรงมากแต่ว่า มันฟังสบายนะ แรงแต่ว่าฟังสบายนะครับ ก็เดี๋ยว เรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป test พร้อมๆกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไป test พร้อมๆกันนะเรื่องเสียงเดี๋ยวไป test พร้อมๆกันเลยนะครับผม ซึ่ง ราคาเจ้าตัวเนี้ยเขาปล่อยอยู่ที่งานย้ายนะเพื่อนๆงานย้ายเนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในแอปส้มแอปม่วงนะครับถ้าใครมีโค้ดส่วนลดเนี่ยก็จะลดไปค่อนข้างเยอะเลยเขามีโค้ดส่วนลดให้ด้วย ก็เยอะมาก สาม สี่ ห้าแล้วแต่ว่าใครจะเก็บโค้ดส่วนลดได้นะลองไปเก็บดูนะครับผม ส่วนใครไม่มีโค้ดส่วนลดเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยซื้อผ่านช่างคมหรือในจอใต้วิดีโอฝั่งเนี้ยที่กดเพิ่มเติมมันจะมีสินค้าขึ้นใครมี Shopee Lazada ก็ลองเข้าไปดูคุณได้โค้ดส่วนลดเยอะส่วนใครไม่มีต้องการงานทักช่างคมมาได้เดี๋ยวช่างคม จัดการให้นะครับรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ย้าย volume ได้มาสองเก้าศูนย์ศูนย์นะครับปล่อยต่อสองเก้าศูนย์ศูนย์นั้นเพื่อนนะส่วนใครมีโค้ดเนี่ยสามารถก็ไปกดได้เลยมันมีส่วนลดอีกเยอะเลยนะครับโอเคนะมิติงานก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไอ้จานหมุนผมสงสัยมันแบตจะหมดแล้วแหละเนี่ยมันไม่หมุนให้โอเค เรื่องดอกลำโพงนะครับที่ แนะนำตัวนี้เนาะก็ ดอกลำโพงที่แนะนำก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้วแม่เหล็กสองชั้นแปดนิ้วแม่เหล็กสองชั้นสิบนิ้วแม่เหล็กสองชั้นนะครับ สิบสองนิ้วแม่เหล็กสองชั้นได้เนาะกำลังวัตต์ที่ไม่ควรจะเกินใน ดอกซับเบสก็คือไม่ควรจะเกิน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ max นะครับเพราะเจ้าตัวนี้มันวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะถ้าวัตต์ max ตัวนี้ อาร์ เอ็ม เอส ก็คูณสี่ไปก็โอ้โหขับดอกลำโพงได้วัตต์ max ที่ประมาณ สองพัน สองพัน วัตต์ max นะแต่ที่ดอกลำโพงเขียน หกพัน วัตต์ max เอ้ย สองพัน วัตต์ max นะครับ ซึ่งมันรองรับกำลังขับได้นั่นเอง แต่เจ้าตัวนี้มันเป็นวัตต์ อาร์ เอม เอส แต่ดอกลำโพงก็เขียนวัตต์ max วัตต์ power ไว้ ซึ่งมันจะเขียนเวอร์วังอลังการไว้ก่อนนะเจ้าดอกลำโพงเนี่ยนะครับ บางบางดอกเขียนบอกว่ารองรับกำลังขับสูงสุดสูงสุด สามพัน วัตต์ต่อคู่อ่า สามพัน วัตต์ max ต่อคู่ แสดงว่า สองดอกคุณเอาไปหาร สามพัน ก็จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ max แล้วไอเอาไอ้ หนึ่งพัน อ่าห้าร้อย วัตต์ max เนี่ยไปหารสี่ทีนึงคุณก็จะได้วัตต์ อาร์ เอม เอส นะครับ หลักการของการคำนวณดอกลำโพงเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลืมไป ลืมไป ในชุดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีสาย volume มาให้นะครับนี่ สาย volume ห้าสายแบบนี้นะครับ สาย volume สำหรับเชื่อมต่อเนาะสาย volume สำหรับเชื่อมต่อนะครับผมแล้วก็จะมี จุด ครอบ volume เป็นพลาสติกสีดำนะครับ แล้วก็ ตัวครอบด้านหน้าถ้าต้องการใส่นะครับ แล้วก็มีชุดน็อตชุดแหวนรองน็อตนะครับอ่าและที่สำคัญเขามีตัวต่อ สัญญาณบลูทูธให้ด้วย เพิ่มสัญญาณเพิ่มความแรงนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถจะต่อได้ที่ช่องตรงนี้นี่มันเป็นข้อต่อแบบนี้เพื่อน นะครับข้อต่อออกมาแบบนี้นะ ช่องต่ออยู่ไหนละช่างนี่ ช่องต่อเขาอยู่ตรงนี้ โอเคนี่นะครับ สามารถที่จะเอาเจ้าตัวนี้ต่อได้เลย วิธีการต่อมันก็ไม่ได้ยากครับเพื่อนๆมันสามารถที่จะกด ตัวนี้มันมีล็อกของมันอยู่เรากดตามล็อกลงแบบนี้นี่ นี่นะครับ อึบอึบเห็นไหมโอเค อึบชุบชุบเออตรงนี้นี่กดลงไว้แก๊กหนึ่งมันจะมีล็อกมีเขี้ยวมันอยู่นะครับ กดเข้าไปก็ต่อได้เลย ก็ต่อได้เลยไอ้ส่วนนี้เราก็ไปแปะไว้ตรงที่มันโล่งๆที่รับสัญญาณได้ดีๆนะครับผม นี่คือวิธีการใช้งานตัวนี้เนาะ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนเนาะเดี๋ยวเราไป test เสียงด้วยกันเลยนะครับ ไป test เสียงกันเลยนะครับผม โอเคเพื่อนๆนะครับ ก็ เดี๋ยวกับการทดสอบเสียงเนาะสำหรับตัว JPS หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ค่ำๆหน่อย มืดๆละเกือบทุ่มหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้ ตอนเช้าช่างคมไม่ว่างเนาะก็เลยอัดตอนกลางคืนไปเลยนะครับผม ก็อาจจะเปิดเสียงได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การต่อใช้งานก็ทั่วไปนะครับ ไฟเข้าตรงนี้ สี่สิบห้า โวลต์นะครับอ่าสามสิบ แอมป์เนาะ switching สี่สิบแปด โวลต์ ปรับไฟ สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ต่อไฟเข้าบวกลบเบสกลางแหลมปกตินะครับ ตัวตู้เสียงกลางเนี่ยผมใช้คอลัมน์ กลางสามดอก ต่อลงที่สามโอห์มนะครับแหลมสี่นิ้วสองดอกนะครับเบสเป็นสิบนิ้วไว้เดี่ยว โครงปั๊ม ยังไม่ใช้โวยังไม่ได้ใช้ไว้คู่นะครับ ใช้โครงปั๊มไว้เดี่ยวนะครับผมก็เป็นโครงดอกสิบนิ้วนะครับผมก็เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเออไปฟังกันนะครับผมเนาะเสียงอาจจะเปิดไม่สุดมากเนาะเพราะว่ามัน ค่อนข้าง ดึกแล้ว ไม่ใช่ดึกหรอกมันเย็นๆคนก็กลับมาพักผ่อนนะครับอาจจะไม่ได้เปิดเสียงดังมากนะครับผมเดี๋ยวไปลองฟังกันเลย
เมืองสะเรนสโรสเร ปีเอ้าปีเม ปะจูสเรนองกระเบย เมืองสะเรนกี่หาวเธอเมืองตำไร ต่างชาติหลังไหล โมทิวเมืองสะเรน เมียนกันเริ่มโบราณสลีสัมพุทโจงกระบินประเพณี สะเรนยืง
This is a journey into sound.
Sound.
Hip hop reggae in a dancehall style. Hip hop reggae in a dancehall style. Hip hop reggae in a dancehall style.
ต้องลองเปิดใส่ลำโพงบลูทูธดูนะครับผมเวลาฟังแล้วก็ไม่งั้นก็หูฟังบลูทูธนะครับจะได้ยินเสียงซับเบสนะครับ
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?